ทุกคนคะวันนี้พี่ฟ้ามีเรื่องอยากจะ บอกกับทุกคนก็คือ วันนี้นะคะอิงฟ้ามาหานะเธอของเราก็เข้ามาสู่ช่วง EP สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเอาจริงนะมันก็ทั้งดีใจแล้วก็ทั้งใจหายเพราะว่าพอเราเริ่มถ่ายมาจริงๆก็ประมาณ6 เดือนได้แล้วเนาะตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้นะคะพี่ฟ้าได้อะไรจากรายการนี้ไปเยอะมากๆเลยอะเอาจริงแอบใจหายที่จะต้องมาเปิดแล้วก็บอกว่ามันเข้าสู่ EP สุดท้ายของซีซั่นนี้นะ
เดี๋ยววันนี้จะให้โทรศัพท์คุยกับอีกหนึ่งคนที่จะมาเซอร์ไพรส์จ้า
จะไม่บอกหนูหน่อยเหรอว่าคือผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยเรา EP สุดท้ายแล้วนะ
ไม่เคยบอกสัก EP เลยเนาะ
<laughs> ไม่หลุดเลย ฮัลโหล
ได้ยินเราหรือเปล่า
เรารู้จักกันมาก่อนไหมคะเพราะว่าเสียงคุ้นมาก
ก็รู้จักดีเหมือนกันนะ
โอ้ยเสียงคุ้นมากเลยอะคุ้นมากจริงๆอะเราเคยเจอกันมาก่อนไหมคะ
น่าจะเคยนะหรือไม่เคย
เอางี้เดี๋ยวเจอกันเลยจ้าโอเคบอก <laughs> สงสารนะ โอเคตอนนี้รู้โจทย์แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะรู้แล้วว่าจะต้องเป็นผู้ชาย แน่ๆไม่แล้ววันนี้หนูสวยไหม
สวัสดีอิงฟ้า สรุปเราเคยเจอกันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เขาอยู่ตรงไหนอะแม่ตอนเนี้ย ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ
อุ๊ยแรงมาก
เฮ้ย ทำไมเสียงคุ้นมากเลยอะ
จับเราได้จริงๆเหรอ
ขอจับมือหน่อย
รู้ยัง
<laughs> เป็นผู้ชายเล็บเจลหรือเปล่า
มือสากขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียกได้ว่าแม่หนูอยากเห็นหน้าแล้วอะ ว้ายจริงวะเนี่ย สวัสดีค่ะ ไม่แล้วตอนแรกคิดว่าอะไรอย่าโกรธกันนะ คิดว่าชายแท้เล็บเจล
คิดว่ารูปใช่ปะ
โอ๊ย ไปต่อไม่ถูกเคยดูรายการมาก่อนไหมคะ
เคยครับแต่ว่าที่มาเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะทำได้ดีด้วยนะ
ไม่คือฟรีนะเลย
ไม่ ได้แต่ว่าแค่รู้สึกว่าก็น่าจะได้เจอน่าจะได้ร่วมงานอะไรกันสักทีแบบจริงจังครั้งแรกเราก็เจอกันแบบบังเอิญครั้งที่สองไม่บังเอิญแต่ผ่านๆนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเต็มๆสักครั้งไหมอะไรอย่างงี้
ฝันที่ไม่กล้าฝัน
อืม
ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านอิงฟ้ามหานะเธอวันนี้
ครับ อืม
รูปแบบรายการง่ายๆเลยค่ะพี่ต่อก็คือพี่ปะ
จริงๆแล้วเราห่างกันปีหนึ่งแต่มันก็เทียบเหมือนจะรุ่นเดียวกัน
ขอบอก
28 29
อ่ะอะไรเรียกอยากให้เรียกพี่หรือว่าอยากให้เรียก
แล้วแต่อยากยังไง
หรือว่าเรียกที่รักดี
ปีเดือนกุ
<laughs>
มภาเหมือนกัน
เอาจริงเหรอเกิดวันนี้อะไรคะ
ใช่ 14ครับ
15
เฮ้ย อะดี
จริง 15ค่ะ15กุมภาเขาบอกว่าคนที่เกิดเดือนกุมภามักจะหน้าตาดีแล้วก็มีความสามารถ
ๆอ่าอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองอยู่
ดูดิคนอะไรมันเหมือนกันขนาดนี้ละเล่นนะ
เฮ้ย 15 กุมภาพันธ์จริงเหรอฮะ
กุมภาจริงๆค่ะ15กุมภาเป็นยังไงบ้างวันนี้มีไปงานมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
อุ้ยวันนี้ให้เทคิวให้อิงฟ้าคนเดียวเลยใช่
ว้ายเราไม่คิดจะเทใจบ้างวะ
<laughs>
กล้าพูดเลยนะว่าตั้งแต่มีแขกมาจน EP สุดท้ายนี้ไม่เคยเตาะใคร <laughs> ขอหน่อยเถอะดาๆจะมีโอกาสได้ใกล้ขนาดนี้จริงๆไม่ต้องคุยอะไรมากนั่งมองหน้าอย่างเดียวเลยนะ
บ้านอิงฟ้าเป็นไงบ้างต่อ
แหววสุดๆแต่ไม่เป็นไรนะเรามีข้อมูลอยู่เพราะจริงๆอิงฟ้าเนี่ยชอบสีดำ
เป็นสไตล์สาวหวาน
ใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ แล้วก็ใช้สีชมพูเพราะว่าให้คนอยากให้คนรู้สึกว่าสดใสใช่ไหม
ใช่
เออ
มีคำถามจะถามฟ้าปะไม่งั้นหนูจะถามก่อนแล้วนะผมพอเห็นหน้าปั๊บ
วิถามก่อนได้ป่ะถามก่อนครับถามก่อน
ใครหนูถามก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่
ได้เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่คะ
17ครับ
หนูอยากถามอะไรที่แบบว่าคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับพี่ต่ออะ
ได้
เคยมีคนเรียกชื่อผิดไหมคะหมายถึงว่าแฟนคลับหรือที่ทำงานไม่ได้เรียกเราว่าต่อเรียกเราว่าไผ่อะ
สุดๆเราทำงานมาแล้ว10 ปี5 ปีคือช่วงที่แทบไม่มีใครเรียกชื่อเราเลย
หนูคนนึง
เออแบบหมายถึงว่า
ไม่รู้ว่าชื่อจริงๆเขาชื่ออะไร
คือแล้วมันไม่ใช่แค่ไผ่ด้วยมันเป็นแบบทุกๆตัวละครที่เราเล่นแต่ว่ายุคที่เราเกิดมาเรารู้สึกว่านั่นคือโบนัสของนักแสดงการที่แบบมีคนสามารถแบบอินไปกับเราเชื่อในโลกที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็มีความสุขไปกับมันเรารู้สึกว่าเอ้ย ไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะปฏิเสธหรือเราจะแบบไม่พอใจแต่แรกๆอะมันจะมีรู้สึกแบบว่าฉันชื่อต่อ <laughs> นิดหนึ่ง
แล้วเคยเจอแบบว่าดราม่าเข้ามาแล้วจนบางทีเคยอยากจะพักออกจากวงการปะ
ไม่ครับ
แบบไม่อยากทำงานอะไรเงี้ย
ไม่อยู่ในวงการนี้มานะเราอะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีอะ
ไม่มีดราม่าเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าแบบเป็นคนที่คิดแบบคิดบวกมากอะตั้งแต่แบบเริ่มมารู้สึกว่าเออเราจะไปทำอะไรให้มันมีได้แต่สุดท้ายด้วยโลกที่มันไปเรื่อยๆมันก็มักจะวิ่งเข้ามาหาแบบงงๆอะ แต่ว่าสิ่งที่ถือว่าเป็นการตอบขยายแล้วกันว่าสิ่งที่ทำให้เราแบบไม่เคยท้อเลยเพราะเรารู้สึกว่า ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราเข้าใจมัน
อืม
ว่าทำไมมันถึงเกิดแล้วมันเกิดเพราะอะไรแล้วมันผิดตรงไหนแล้วเราเคลียร์ตัวเองได้ตลอดว่า โทษนะ ชัดเจน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรสุดท้ายวันหนึ่งเราจะทำให้เข้าใจ ในสิ่งที่แบบมันอาจจะ misunderstand อะไรบางอย่างที่แบบเอ้ยเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเพราะเราเคยเป็นคนที่มั่นใจในการพูดของตัวเองสุดๆแม้แต่ตอนแบบโปรเจกต์ 9 by 9 ที่ทุกคนจะต้องหาจุดของตัวเองว่าเฮ้ยเวลานี้ใครทำอะไร
อืม
เรามักจะเป็นคนที่ต้องพูดเสมอเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนส่งสารที่เข้าใจ และตรงจุด
อืม
จนวันหนึ่งมันเกิดดราม่าเพราะคำพูดเราเองตอนนั้นอ่ะตอนที่พูดอ่ะมั่นใจมากเลยนะว่าเฮ้ยเราพูดรู้เรื่องนะแล้วก็ไม่ได้พูดด้วยมุม negative ใดๆแต่สุดท้ายมันก็เกิดเป็นดราม่าซึ่งเกิดในวันเกิดเรา
อืม อืมเราไปเจอเขาครั้งแรกในรายการอาหารทำอาหารเป็นปะ
เราเป็นคนอยากทำอาหารแล้วกันเข้าใจคำนี้ปะคือไม่มี
แต่
skill ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรแต่แค่รู้สึกว่าการเห็นโต๊ะเห็นครัวแล้วอยากทำ
เอาแล้ววันนั้นที่ไปทำรายการอาหารก็คือ
ช่วยเฉยๆ
ทำไม่ได้แล้วถ้าสมมติว่าจะต้องทำอาหารครั้งแรกมือแรกให้นี่กินจะทำเมนูอะไร
<laughs> น่าจะศึกษาก่อนว่าชอบอะไร แบบ
feel หวานๆสปาเกตตี้อะไรเงี้ยแบบว่า
ไม่ น่าจะต้องเป็นอาหารแซ่บๆ feel แบบอีสานหน่อยๆ
เฮ้ยรู้อีก เฮ้ย
เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบเดาความชอบคนอื่นแต่ผสมกับความชอบตัวเองนี่เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดแบบ เผ็ดนรกแตกนิดนึงก็เลยจะรู้สึกว่าแบบเราชอบให้คนใกล้ตัวเรากินเผ็ดตามเราให้ได้
อืม เหมือนเขารู้นะจริงๆคือตั้งแต่สีละชอบสีดำแล้วเราเป็นคนชอบทานอาหารอีสานมากแบบเผ็ด รสจัด ดูดิ รู้ใจมากเลย
อะไรก็ล่าสุดผมรวมนายแบนายเพิ่งกลับมา reunion กันแล้วก็ไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารอีสาน
อืม
แล้วทุกคนก็เหมือนแบบบอกผมว่าผมกินตำพริกเหรอ20กว่าเม็ดอะไรเงี้ย
อืมมีแต่พริก
20 30ได้เรื่อยๆ
แสดงว่าเมื่อกี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าอยู่ในโปรเจกต์ 9 by 9 ร้องเพลงได้
พอได้แต่ไม่รู้ฟังได้ไหม
แล้วตอนนี้มีโปรเจกต์ที่จะทำกันต่อไหมคะ
ความจริงโปรเจกต์เนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้ตัวว่าเราอยากเป็นอะไรหมายถึงว่าทำให้เราแบบพุ่งสุดตัวของฝั่งนักแสดงมากๆ
นี่คืองี้หนูอ่ะมีจะต้องไปถ่ายภาพยนตร์แล้วก็ละครที่ช่วงละครกับภาพยนตร์ก็คือจะถ่ายคาบเกี่ยวกันซึ่งสองตัวละครเนี้ยค่อนข้างที่จะ สำหรับหนูมัน dark มากโดยเฉพาะภาพยนตร์
ภาพยนตร์ dark
แล้วสิ่งที่หนูกลัวคือเพราะเป็นคนที่ sensitive แล้วก็เอาออกยาก มีเทคนิคไหมในการที่เพราะว่าหนูเห็นพี่ไผ่เล่นแล้วพี่ไผ่อะ พี่ต่อเล่นละคร หลายเรื่องแล้วเป็นคนที่เล่นแล้วแบบมันมีละครเรื่องหนึ่งอะแต่หนูจำชื่อไม่ได้ที่เล่นน่ากลัวมากอะ
เออ อ่ะอธิบายมาเดี๋ยวบอกชื่อให้
ฮุกหนึ่งเลยอะที่จะเป็นแบบฮิตมากๆใน TikTok ที่เขาเอามาแชร์กันอะ
โอ้ One for the Road ที่แบบมึงแม่งเห็นแก่ตัวอะไรสักอย่าง
นั่นแหละนั่นแหละ
มึงเห็นแก่ตัว
One for the Road เป็นหนังที่ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมคือสุพรรณหงส์
แล้วแหละ ว้ายจริงปะ
ใช่เป็นหนังที่มีโปรดิวเซอร์เป็นหว่องกาไวครับแล้วก็ได้ทุนจากต่างประเทศความที่เราชอบมากก็คือทีมไทยทั้งหมด
อ๋อ
ถ้าตอบในฐานะมนุษย์ทั่วไปคนหนึ่งก็คือ
อืม
ถ้ากลัวออกไม่ได้ก็อย่าเข้าตั้งแต่แรก เอา <laughs> จริงๆไม่คือสุดท้ายแล้วอ่ะเราค่อยๆถามไล่กันดีกว่าว่าแล้วจากนางงามที่ความสามารถเยอะมากๆทำอะไรก็ดูแบบดูดีดูเก่งดูโลกสดใสอ่ะวันที่รู้ว่ากำลังจะก้าวเข้าสู่โลกนักแสดงอ่ะรู้สึกว่านี่เป็นโลกของตัวเองอยู่หรือเปล่า
มันคือความฝันหนึ่งอย่างเพราะว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดพ่อแม่เราชอบดูละครนะแล้วเราถูกปลูกฝังว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งเราจะต้องไปเป็นดาราที่อยู่ในจอแก้วในโทรศัพท์เอ้ยใน
อยู่ในนี้ อ๋อแล้วเราเล่นขอโท
อยู่ในโทรทัศน์เฮ้ยจริงๆเราก็ตลกเหมือนกันนะ
ษ เราต้องนะบอกก่อน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มโชว์แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากทำแบบให้ตัวเอง complete แบบอยากเล่นละครหรือหนังสักเรื่องหนึ่งแต่พอเราเข้าไปแบบเวิร์กช็อปเข้าไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบว่าเกรงโดยเฉพาะเวลาเจอมืออาชีพแบบกลัวทำแบบออกมาไม่ดีกลัวเป็นตัวถ่วงอะแบบว่าทำให้ต้องเล่นหลาย take เพราะเราหรืออะไรมันเพราะมันคิดเยอะไปหมดก็เลยทำให้บางครั้งเราก็ไม่มั่นใจ
ปกติทำบุญไหมฮะ
ทำมีเพิ่งทำไปเลยเมื่อเช้า
แล้วปกติทำสมาธิ ไหมฮะ นั่นไง
เป็นคนนั่งสมาธิไม่ได้
นั่งแล้วร้อนไหมยุกยิกยุกยิก
มันไม่ว่างเพราะเหมือนว่าแบบมันชอบหลุดแต่ชอบคิดนู่นนี่นั่นแล้วมันมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกตลอดแล้วเราก็เลยแบบทำให้แบบจิตนิ่งอะไรเงี้ยทำไม่ได้
ของเรามีวิธีเดียวเลยอะเราปกติเราเข้าเข้าออกออกได้เพราะว่า เรานั่งสมาธิ
หรอแสดงว่าเป็นคนจิตนิ่ง
เรารู้สึกว่ามันคือคำว่า concentrate อ่ะอันนี้เรากำลังจะลากออกจากไสยศาสตร์นะมันคือวิทยาศาสตร์เลย
อืม อืม
จริงๆเมื่อกี้ที่พูดเรื่องทำบุญก่อนเพราะว่าคนเราชอบรู้สึกว่าถ้าเราจะพูดเรื่องการนั่งสมาธิอ่ะมันจะมี feel แบบบุญมาเกี่ยวเสมอ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะลากเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราแยกว่า ไม่ได้พูดเรื่องเดียวกันแยกเรื่องกันการนั่งสมาธิสำหรับเราอ่ะอย่างฝรั่งมันเรียกว่า meditation นะ มันคือการบำบัดอย่างหนึ่งที่
อืม
meaning ของการนั่งสมาธิของเราคือการรู้ตัวเอง
อืม
เราไม่สนเลยว่าเราจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงไหน แต่เราต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเพราะสุดท้ายถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนวันที่เราออกไปไกลแค่ไหนเราจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน มันก็จะเหมือนกับออกไปเที่ยวนอกบ้านแล้วกลับบ้านถูกเราก็มีช่วงที่เราเคยไปเล่นบทเป็นเด็กออทิสติกแล้วเรา ติดไปแบบ นานมากๆเลยติดแบบไม่รู้ตัว
หมายถึงว่าออกไม่ได้อะไรเงี้ยหรอ
ใช่เพราะจริงๆในแง่วิทยาศาสตร์ของฝั่งนักแสดงอ่ะมันก็มีกลไกของร่างกายมนุษย์นะมันมีทฤษฎีเลยว่าสมมุติเราอยากทำสิ่งที่เราไม่ถนัดแต่เราอยากถนัดอ่ะ
อืม
มันมีทฤษฎีที่ทำให้เราถนัดได้จริงๆเช่นแบบสมมุติว่าเราเป็นคนถนัดซ้ายแต่เราต้องเล่นเป็นคนถนัดขวามันก็จะมีว่าจำนวนเท่านี้วันถ้าคุณทำติดกันคุณจะกลายเป็นคนถนัดนี้ทันที
อืม
ซึ่งเราก็เลยไม่แน่ใจว่าคำว่าติดในที่เนี้ยติดใจ หรือติดกล้ามเนื้อแต่พูดจริงว่าไม่น่ากลัวหรอกเพราะเรารู้สึกว่าการใส่ passion ไปแล้วมันติดคุ้มกว่าไม่ติดแต่ไม่มี passion ด้วย
ไหนๆวันนี้มา อยากจะ celebrate ให้ฮอร์โมนหน่อยนิดนึง
โอเค
ถ้าวันนี้10 ปีผ่านไป คิดว่าตัวละครเขากำลังทำอะไรอยู่
ให้ผมเปิดเหรอ
ลองเปิด
โอ้ วิ ลายเซ็นเราอันเก่าผมมั่นใจว่าแฟนคลับยุคนี้ไม่มีใครเคยเห็นลายเซ็นผมเวอร์ชันนี้แน่นอน10
เฮ้ย
ปีที่แล้วเราเคยเซ็นแบบนี้แล้วเราเหนื่อย <laughs> อันนี้มั่นใจว่าถ้า10 ปีผ่านไปไผ่กับสไปซ์น่าจะมีลูกด้วยกันไปแล้วชัวร์ๆไม่เพราะว่าตอน
อุ้ ย
landing season 2มันเคยทำการบ้านไปถึงจุดนั้นว่ามันแต่งแน่ๆสองคนนี้เขาเคยชอบกันเนาะในเรื่อง
เอาแล้วท้ายที่สุดเขาไม่ชอบกันเหรอ
เขาก็ยังชอบกันอยู่แหละแต่ว่าคู่นี้ไม่น่าอยู่ด้วยกันน่าจะแยกย้ายแต่ว่าสองคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบมีหน้าที่การงานที่แบบ สูงส่งถ้าดูอย่างนี้คิดว่าเขาโตไปเป็นอะไร10 ปี
แล้วก็คงเป็นแบบนักดนตรีอะไรอย่างงี้ปะ
เพราะเขาห้อยเครื่องนี้ instinct สุดๆเป็นครูแล้วกัน10 ปี
แล้วคนนี้คิดว่าอาจจะเป็นหมอพยาบาลไหม
เอาเหรอนี่ดูว่านั่งเล่นบิตคอยอยู่บ้าน
หรือไม่ก็
<laughs> อันนี้
นักธุรกิจสาว CEO
อุ้ยไม่ตรงเลยอ่ะอันนี้ให้เขาบรรณรักษ์
ทำไมอะเขาดูเป็นเด็ก
<laughs> ไปดูเด็กชอบอ่าน
อาจจะเป็นการเช็คชื่อลูกน้อง
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ก็คิดว่าเป็นนักดนตรีอยู่ดีเพราะดูแบบว่าถือกีตาร์แล้วก็ในเรื่องเขาชอบเล่นร้องเพลง
ใช่
โอเคแล้วก็คนสุดท้ายคุณมาร์ค
หมอ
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 อันมา
และลายเซ็นเขาอ่ะไม่ใช่มาร์คลายเซ็นเขาไมเคิล <laughs> มาร์คอะไรล่ะ
ทีหลังก็ยาวอะไรที่ไม่หนูทายนะ
เดี๋ยวยิ้มมั่นใจแบบนี้เขาเป็นใครเขาเป็นใคร นักการเมืองไหม
น่าจะเป็น feel แบบว่าเล่นหุ้นบิตคอย
หนูดูกล้องในมือเขาหน่อยไหมเขาถือกล้องอยู่
อ๋อเป็นช่างภาพ
น่าจะประมาณนี้ครับ10 ปี
ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ10 ปีคิดว่าในทั้งหมดเนี้ยไปได้ดีหมด
ใช่คิดว่าไม่มีใครไม่ดีหรอกเพราะจริงๆฮอร์โมนมันเป็นซีรีส์ที่ดีครับ
เฮ้ย แล้วก็คิดว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยู่ในความทรงจำของคนที่ได้ดูเชื่อว่าใครได้ดูก็ตกหลุมรักตัวละครหมดแหละเพราะ character ทุกคนก็คือแบบดีมากๆ
เราชอบถาม passion คนอื่นเป็นคนมี passion เดียวหรือหลายหลาย passion
หลายเป็นคนที่สามารถทำอะไรหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
เช่นกินน้ำคุยโทรศัพท์ได้กินน้ำกินข้าวได้
ได้ ได้
กินน้ำเล่นเกม อะไรอย่างเงี้ย
บางคนบอกเป็นนางงามแล้วจะมาเป็นนักร้องแล้วจะมาสามารถทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมามีแบบเล่นดีเจมีร้องอินเดียมีร้องเกาหลีมีนู่นนี่นั่นสามารถทำได้ถ้าสมมติเราอยากจะทำอยากจะเป็นจะไม่มี passion กับอะไรที่เรารู้สึกเราไม่ชอบอย่างเช่นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลข
หวย
เอ้ยอันนั้นได้
อ๋อ
หวยได้ มืออาชีพเลยอยากบอก อย่างเวลาเป็นเด็กนักเรียนตอนเรียนหนูแบบไม่หัวหนูไม่ไปทางด้านคณิตศาสตร์เลยก็จะกลายเป็นคนไม่ตั้งใจเรียน
เชื่อปะลบความคิดนี้เถอะ
ทำไมอ่ะ
คนดูได้นะถ้าเรานึกย้อนสมัยเรียนแล้วเรารู้สึกว่า
แมงวันมาตรง
เฮ้ย
ไหนอะ
อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยมีจริงเดี๋ยว อุ้ย
ว่าอะไรเกาะแน่เลยเหรอ
ใจเย็นนะมันเหมือนมัน
แล้วเมื่อกี้ได้จังหวะคิมิโนโตะมาได้เมื่อกี้ ขอบคุณแมงวัน
ไม่แล้วไม่ใช่คิมิโนโตะอันนี้คิมิโนโตะนิ้วกับแมงวันเปิบคิมิโน
ขอบคุณเจ้าที่ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง EP สุดท้ายแล้วอะเนาะ
เอ้า
พูดถึงเรื่องอะไร
พูดถึงไหนอะ
อ๋อให้ล้มเลิกความคิดที่ว่าถ้าเราไม่ชอบคณิตศาสตร์
อ๋อเพราะเรารู้สึกว่าเราจะไม่เข้ากับตัวเลขได้ไงในเมื่อไอ้สิ่งที่เราทำได้ไม่ดีตอนเด็กมันไม่เห็นใช้ตอนโตเลยเช่นไอ้พวกที่เราเรียนกันมันไม่เห็นนั่นอะไม่มีใครเข้าถึงหรอกมันใช้ตอนไหน แต่อย่างหวยมันใช้อยู่ตลอดแปลว่าเราเข้าถึงเลขอยู่ถูกปะ เออ
เราพูดได้ไหม เราพูดได้ไหมล่ะ เป็นคนชอบซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
อันนี้พูดเรื่องจริง
จริงๆ
อ๋อ
รายได้ของหนูส่วนหนึ่งต่อเดือนเนี่ยแยกไว้สำหรับวันที่1และวันที่16หรือวันที่31จริงจังมากจริงๆเคยคิดอยากจะกลับไป
แล้วก็
ทำผม skinhead แบบเดิมปะ
เรา spoil ไม่ได้
เฮ้ยแสดงว่า
จริง
spoil ไม่ได้เท่ากับ แสดงว่ามี
spoil ที่เท่ากับ spoil
แสดงว่า
อาจจะ ครับ
เอาล่ะก็รอติดตามดู
จริงๆมันมีหลายโปรเจกต์มากที่เคยจัดแล้วแต่เรารู้สึกว่าการหัวโล้นสำหรับเรามันสำคัญเพราะมันคือจุดที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าจะกลับไปหัวโล้นขอโล้นในจังหวะที่แบบ ใช่
แต่พี่ต่อเป็นคนที่ skinhead แล้วเป็นผู้ชายที่หัวสวยมากนะ
จริงเหรอ
จริงๆ
ครั้งแรกที่เป็นพิธีกรรู้สึกไงแต่นี่ต้องเริ่มจากการอยากใช่ปะอยากเป็น
อยากเป็นมันประจวบเหมาะว่าเราเป็นคนชอบพูดและชอบฟังในเวลาเดียวกันเป็นคนที่ชอบนั่งคุยกับคนสมมุติว่าเวลาแบบว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยชอบฟังคนอื่นเล่าปัญหาชีวิตแล้วเราชอบเป็น life coach หรือบางทีแบบว่าชอบให้คนอื่นเป็น life coach เรามันก็เลยประจวบเหมาะกับการเป็นพิธีกรอ่ะมันเหมือนต้องเป็นผู้ฟังและผู้พูดที่ดีในเวลาเดียวกันเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าไอสิ่งที่เราชอบมันสามารถประกอบเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าแบบพิธีกรหรือ MC ได้อะมันก็แบบดีนะก็เลยอยากที่จะลองทำมันดู
เออก็ดีเนาะ
เราก็เพิ่งเป็นพิธีกรด้วยใช่ไหม
ใช่ในวงการนี้จะมีคนไม่กี่คนที่เราไม่เคยปฏิเสธและถ้าเขาแค่อ้าปากยังไม่ต้องพูดเราช่วยเลยหนึ่งในนั้นคือพี่ยงทรงยศที่เป็นคนทำให้มีต่อ ธนภพวันนี้แหละก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อเราอะแหละเรารู้สึกว่า อย่างการเป็น MC พิธีกรอะไรในครั้งเนี้ยเราแค่รู้สึกเราอยากแบ่งเบาภาระเขา ทุกวันนี้ในการไม่ว่าจะขึ้นรับรางวัลหรืออะไรต่อให้บริษัทนี้มันจะยังอยู่ไหมเรารู้สึกว่าเราคงพูดขอบคุณไปจนวันสุดท้ายของอาชีพเนี่ย
เคยมีเรื่องราวที่แบบตลกตลกอยากแชร์ป่ะ
เรื่องนี้เลยเรื่องที่กำลังพูดอยู่เนี่ย
ยังไง
เรื่องที่ทุกคนคิดว่าเราจริงจังเนี่ยคือเรื่องตลกสำหรับเรา
เนี่ย ดูจริงจังเลย
ไม่ใช่เพราะว่าหมายถึงว่าในความเป็นจริงแล้วว่าชีวิตจริงคือต้องเลยเราแค่รู้สึกว่าเราอาจจะเป็นคนแบบใส่ใจมากๆมั้งมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็ดูแบบจริงจังไปหมดเราก็ไม่รู้ว่ามันเพราะบทบาทที่เคยรับมาเยอะๆที่มันเทนส์ไปหมด มันแบบสะกดจิตคนหรือเปล่าว่าทำให้รู้สึกว่าพอเราแบบเนี่ย คนก็จะรู้สึกว่าเรากำลังเครียดทั้งที่จริงแล้วข้างในเราเบิกบานสุดๆทุ่งดอกลาเวนเดอร์ ไหลเนี่ยนี่เรื่องจริงนะ
เราว่าอาจจะด้วย character ของพี่ต่อด้วยแหละแต่เป็นคนที่พอยิ้มหรือหัวเราะก็จะเป็นอีก character หนึ่งนะ
เราดูเป็นคนหลายบุคลิกขนาดนั้นเลย
ไม่เวลาที่แบบเนี่ยเวลาที่หัวเราะเวลาที่อะไรอย่างเงี้ยกับเวลาที่นิ่งอ่ะเวลาที่นิ่งแล้วดูเป็นคนที่แบบเป็นนี่จะกลัว
หรอ
นี่เคยมีคนคิดว่าเราหยิ่งไหม
สุดๆ
ไม่แปลก ดูดุอ่ะ
แต่ไม่ดุนะเอาจริงไม่ดุเลย
ถ้าไม่ดุทำปากจู
อืม
อ่ะเป็นยังไงวันนี้การมาเจอกันพูดคุยกัน1 ชั่วโมงความรู้สึกที่
1 ชั่วโมงแล้วเหรอ
ดีใจนะครับเราอาจจะคุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไปลองแสดง
อืม
แล้วรู้สึกว่าชอบหวังว่าจะได้เจอกันหรือถ้าสมมุติรู้สึกว่าในโปรเจกต์แรกแล้วมันยังดันไม่ถึงฝันไว้มีโอกาสมาดันต่อ คิดว่าดูแบบมี potential เรารู้สึกว่าเราชอบหาเพื่อนร่วมงานจากการนั่งคุยเหมือนกัน
ถ้าบุญกุศลที่หนูเป็นคนชอบทำบุญบุญกุศลที่หนูสะสมมามีอยู่จริงขอให้เราได้ร่วมงานกันสักครั้งหนึ่งคือแบบว่าเขาเป็นคนเล่นละครเก่งอ่ะเราอยากร่วมงานกับแบบ
มาถึงบุญกุศล ไว้ได้ร่วมแล้วจะรู้
<laughs>
คนที่ไม่เคยร่วมงานกับเรามักจะพูดคำเนี้ยเสมอว่ามุ้ยอยากร่วมเพราะเก่งพอได้มาร่วมเลี้ยวทุกราย
ทำไมอ่ะ
เขาจะรู้ความจริงว่าสิ่งที่เราพูดว่าเฮ้ยผมไม่เก่งคนชอบคิดว่ามันคือถ่อมตัวใช่ป่ะ
อืม
แต่จริงๆคือจริงใจสุดๆคือไม่เก่งจริงๆและพึ่งทีมงานสุดๆว่าแบบช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่แต่ จริงเหรอ
จริง
วันนี้ดีใจมากๆค่ะที่ได้เจอพี่ต่อรู้สึกว่าแบบเหมือนได้นั่งคุยกับกึ่งพี่กึ่งเพื่อนอะบอกไม่ถูกแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราคอมพีทในระดับหนึ่งในฐานะแบบแฟนคลับแล้วก็จะติดตามพี่ต่อตลอดไป
อืม คำถามสุดท้ายก่อนปิดได้ไหม
ได้ค่ะ
รู้สึกยังไงพอทำอิงฟ้ามาหานะเธอจนครบซีซั่น
เฮ้ย
อุ้ยเขาผ่านพิธีกรเฉยเลยอ่ะดูภูมิฐานอ่ะ
<laughs>
รู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
มัน
อยากทำต่อไหม
ดีใจอยากจบซีซั่นนี้ไปอยากให้มีซีซั่น2ที่มันว้าวขึ้นไปอีกเราได้เจอตั้งแต่ EP แรกคือมีทั้งดาราศิลปินนักร้องเวลาเรานั่งคุยช่วงแรกๆก็จะมีเก่งกันนิดนึงแต่พอนั่งคุยไปเรื่อยๆเหมือนฟ้าได้เพื่อนเพิ่ม เหมือนได้คนที่แบบหลายๆศาสตร์หลายๆแขนงที่ทำงานเขาไปเจออะไรมาบ้างแล้วมานั่งคุยกันก็จะแบบเพลินบางทีถ่ายรายการไปแบบประมาณ
อืม อ่า
2-3 ชั่วโมงนั่งคุยกันจนบางทีแบบลืมเวลาอะไรเงี้ยจริงๆรายการมันให้สังคมใหม่เราด้วย ก่อนที่จะไป ให้พี่ต่อฝากช่องหนูหน่อย
ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่อง WE DO
ย้อนกลับไปอีกนิดนึงฝากผลงานตัวเองหนูลืม
ย้อนกลับไปนิดนึง แล้วไม่ต้องตัดให้ย้อนนะ จะได้รู้กันไปเลย ฝากด้วยนะครับ <laughs> ปีนี้ก็หลังจากที่หายเรื่องการแสดงไปนาน ปลายปีนี้ผมจะเปิดโปรเจกต์ละครใหม่ ก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็คือนี่เราหยุดงานแสดงมาประมาณปีหนึ่งแล้ว ฝากถึงแฟนๆว่าหลังจากเริ่มครั้งนี้น่าจะไม่หยุดอีกประมาณ 3 ปีครับ แล้วเราเจอกันนะครับ
ไม่หยุด3 ปีคือไปเที่ยวอะไรเงี้ยหรอ
ทำงานเนี่ยแหละ
ก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่า EP นี้เนี่ยก็คือ EP สุดท้ายแล้วนะคะของอิงฟ้ามาหานะเธอนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ฟ้าก็ต้องขอขอบคุณพี่วูดดี้นะคะแล้วก็บอสณวัฒน์มากๆเลยที่ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำให้คนได้เห็นศักยภาพของฟ้าในมุมมองของการเป็นพิธีกรก็จริงๆมันได้อะไรมากกว่าการที่เรามาเป็นพิธีกรนะพี่ฟ้าคิดว่าเราได้ทั้งสังคมเหมือนได้เจอเพื่อนได้แชร์ประสบการณ์กับคนที่แบบทำงานในวงการบันเทิงหรือคนที่เป็นนักร้องคนที่เป็นศิลปินหรือหลากหลายแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นอีกในเลเวลหนึ่งแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันกับรายการนี้เรียกได้ว่าพี่ฟ้าก็รักมากๆเลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันแบบว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านสถานที่สตูทีมงานนะคะเรารู้สึกแบบว่าทุกครั้งที่มาทำงานเราก็รู้สึก อบอุ่นมากๆก็หวังว่าอย่างยิ่งเลยนะคะว่าซีซั่นต่อไปเราจะได้เจอกันอีกไม่รู้ว่าจะมีมาเมื่อไหร่หรือจะมีหรือเปล่าก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะคะแล้วก็ซีซั่นหน้าอยากเห็นพี่ฟ้าทำอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแนะนำกันมาได้เลยแล้วก็สุดท้ายนี้อยากขอบคุณทุกคนที่ให้ความรักแล้วก็ให้การ support อย่างดีไม่ว่าจะเป็นการช่วยเทรนด์ทวิตการปั่นวิวใน YouTube ต่างๆนะคะก็ขอบคุณทุกการพูดถึงเลยตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็มีความสุขหวังว่ารายการนี้จะให้ข้อคิดหรือว่าให้ความสุขให้รอยยิ้มเสียงหัวเราะไปกับคนที่เข้ามารับชมไม่ได้มากก็น้อยแหละพี่ฟ้าว่านะคะแล้วเจอกันซีซั่นหน้านะคะรักทุกคนมากๆนะคะ